สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งใส่ปลาแดก มื้อนี้ทอดปีกไก่ครับ เนื้อส่วนอก ส่วนปีกมันออกมา นี่ก็ตอนนี้ออกมาปีกมันครับ แล้วก็มีไอ้นี่ครับ แคบหมู นี่ตำปลาร้าครับ มาเด้อพี่น้องทั้งไทยแล้ว สปป.ลาว พี่น้องที่อยู่ต่างแดนหรือที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับ พี่สาวอยู่ต่างประเทศครับ แล้วก็เพื่อนบ้านเวียดนาม กัมพูชานะครับ มากินนำกันครับพี่น้อง คอก็เซาเจ็บเลยพี่น้อง กินแซ่บๆเลยมื้อนี้ ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ทอดไก่จั่งซี้นะครับ นี่หลังๆเพิ่นก็เลยไปเฮ็ดไก่ย่างวิเชียร เนื้อหลายพี่น้อง ทอดปีกไก่ครับ เติมหลายไม่ได้กดพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้อง สุดยอดครับ เปรี้ยวๆ กรอบพี่น้อง มีผักกระเฉดแซ่บพี่น้อง น้ำตำ มีแต่กินได้บ่นั่น แซ่บขนาด สุดยอด เอ้า พี่น้อง เป็นคือจั่งฝนสิตกนี่ครับ ครึ้มมาแล้ว สุดยอดครับพี่น้อง มันปอแปะปอแปะมาแล้ว อันนี้ผักเกษตรพี่น้อง สุดครับ สุดยอดครับพี่น้อง มื้อนี้กะได้ไก่ทอดครับ หรือปีกไก่ทอดกับแคบหมู มากินกับตำปลาร้าครับ มันน่ากินอยู่หม่องต้นโพธิ์แม่เหมือนเดิม กับไอ้หมากเขียบนะครับ มื้อนี้ฝนก็เป็นครึ้มๆมา มันจะย้อยลงปอกแปกปอกแปกในจังนั้นแหละครับพี่น้อง จั่งซั้น เจเจก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่กดติดตามและรับชมเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง ซั้นเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ